สวัสดีครับ 168 VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ Easybet711 นะเปิดที่ 4K ครับ เดี๋ยวมาดูว่า เปิดนี้จะรอดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เปิดแรกไปที่แดงครับท่านผู้ชม 1.5K ลุยเลยแล้วกัน มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ 1.5K ไปที่แดงนะ ขอสวยๆสักทีเถอะปะเขาบอดนะ แล้ว3ครับ โอ้โห เจอ8หลังท่านผู้ชมหน้าชาเลยดีแบบเนี้ย อุ้ย เกินไปหรือเปล่า8หลังนี่โคตรสุด อีกทีกับแดงครับท่านผู้ชม ไม้ที่2เหลือ 1K โอ้ย เกินไป มี7กับ2โอ้โห 8 3โดนอีกแล้ว เอ้า โดนนุกเปิดเลยอะ เกินไป แดงอีกทีมา โอ้โห แดงทุกเปิด โดนทุกเปิด โอ้โห เอาเรื่องนะแบบนี้นะ เอาเรื่อง มาปะ1กับ4ครับ ขอแค่4โอ้โห กว่าจะวินมานะท่านผู้ชม ซ้ำไปครับ ถ้าได้ไมนี้แม่หน้าผมก็เทไปอีกอะท่านผู้ชม มาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม หน้า8กับหน้ากง เขา7 8 9ของเรา ท้ายเกมครับท่านผู้ชม 7 7อีกทีป่ะ ต้องมาแล้วล่ะท่านผู้ชม จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ เรา7เขาแค่2เราเหลือ6ครับ ครึ่งหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> อ่ะเทไปอีกทีครับท่านผู้ชม ย้ายไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันก็เปิดนี้ 3K ที่น้ำเงินครับท่านผู้ชม จะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ สวยๆมาทีดิ มี7กับ3ครับรอดปะ เหลือ1เลยครับอ่ะเขาบอดนะ โอเคเขากงเข้าไป สวยแยกย้ายครับท่านผู้ชมอ่ะพอเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ